้อนใจพ่ยเสจด้านะนุ่เจตัะกัต้นนุงเจด้วยในุเจจจบเบสช่ปมาหมเบสจังัตาหน่นเจอยู่อนไรเด้อ

Giờ tao khi cho nên bé tao chỉ hết bộ đây. Ừ bé chim mà Nó chỗ là nó Và ta Chỗ là nó Mà ta chỉ đi <laughs> đi của Chị chỉ tỏ liền kia là khó xứ Còn non chị chỉ tỏ đi, đã đã này. <laughs> Chị kia ta ăn ra nè nó kêu là Nung nó Nung pla xuống nó nè Chị ấy bà tuôn nó Rất nó Chị nó Chị ấy nè

็นอก็นออเชปอยอสารงแเดตตนะิตัวห้ววให้ดมน้ำ <c oughs> ตานะอเยออก็ยก้าก็ส่งายตัวย้ไม่ยกเลดาเจยุ้าชานเจ้องงกุดร ở lo cực kì à chúng lo cho anh ấy gần một loài rồi anh ấy gần tất một buôn cả hò không có anh nó để con rồi ngày nó đến mê thôi nên nên cho cái dài phút thì cho con cũng được chú gà đêm mà nhớ cho con đồng đồng cá con đồng ตัวมัดเพชโอ,อ้นัดก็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 จ่อก็กดปวดน้อยขนาดเกี่ยวอยู่ตื่นรู้ให้อาคาร ต่งกินะ <c oughs> นะคะอเ้เเหมือนเะม <c oughs> าตอมุดเต็มจีเินะแต่ตัวน้นอน <c oughs> <c oughs> ยจะจุ๊ดๆจะอ้าวเนี่ยเป็นายน้นเป็นจีนิน้ำดีมันดีมันแก mặt kỳ tôi mặt loa chuông giặt a loa thanh a bếp mất dahhanda, anh cái a loa chuông lạy a loa chuông bọt chuông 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 chứ ก็หนักพอปลาโลนะเกี่ยวนรับกมานีไอต้องับคืนตัก็ซักก้อนใช้กดตรงะ<อ>่ะไม่ร,รู้อ,เอ,อนเดียตาก้อน <c oughs>

sẽ nấy chuẩn bị cá ta Hãy subscribe cho chùa Ghiền Mì Để không Hãy subscribe cho kênh nó Mì Gõ Để không bỏ không những không hấp dẫn ดวไหมัวโปโต้ต่อเลยอัดจูได้ผมมานะมสาดแบบแดดจริงอ่ะไอ้ตัวไอ้ตัวเอ้ยยัดตัวยัดไปละขนหัวร้อน

chén ừ, ừ. đi chén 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 đốn chén đốn lại nhảy đi nhảy đi จะปยอตัววส่ดเยแล้ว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 สัดอดูโ้ก็ตติดังมาดล้อจีนลอกจีตู้สด้้าว ตู้ห้องโซ่เดียวโอ้ต้องไปตู้โชห้องเยอะตู้ดันเี้คนเจ้าโอ้ใส่แม่ไอด้องเ้ตู้ยู่จะใส่ลวย่เจ้าตู้นั่น้าคนอยู่ใส่ม่ไอด้อโอ้สีเจ้าเลยตู้ยันตู้ไอตู้กัดจีนแล้วกูหัวต ก็ล้อลิกนี้ยจะไล่อยูกัวิดก็่สกองัาไปเก้ตอบปลานะฮะตัวเกียร์ตัดต่ออย่ตัวลอยต่อซฮะเดติ้นตีปลารวมเจ้าปลาเ้าเบ็ดตัวออกิ๊ปลากิโลเนี่ยที่ชินไม่รู้ตัวยอโอ้คือตัวเดียวตัว ตไปเโลเกียยก็ตาลยตัโจฮะสใสน่าจะชคกอละทำไมเป๊ะล่าตึ๊ไม่โลตุ๊ตัวอะโล่เรงอยู่กับแสงโลยตัวเออก็ยอโลเกียจะดีฮยกูสิเกลียวกินแเช็ดอ่ะ

Ôi, ờ, trông nó lọt được con nó chết Thật thờ thôi chứ trông đẹp vẹt Hả? Có con để là phát này, nhiều này, nhiều ừ. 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 này. À, gì connay Cũng trời sôi nhiều môi này trời nhiều môi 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 cái môi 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 môi

ไม่ฮะตะกี่ย้อนไปเล er <c oughs> ังอยากตัวเราเหรอ ตอกขาได้สิค่า cái lúc này dằn nữa là chỉ mua dầu du hết kìa một cái lợn

mặt chảy à? mặt một mặt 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 แล้วตัวเราก็จ işte ัวเช่นนี้ก็ตัวก้อนนี้เนชทโอ่ะเขาบอกขอดูดูก่อนทุกทีก่อยเราลุชัวให้เจ็ดสู้ป่อยลุชัวกันให้สิจะติดดีประมาณปอกนี้ លឿនលឿនមេកអាប់របស់ចូលថងឲ្យ <coughs> លូ

đồ con tay của mình mà có mình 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 đi mình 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 mình